ทำได้ มาถูกทางแล้วครับ ครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์
ครับโชว์รูปหล่อซะหน่อยเนาะ ตั้งแต่ลูกแม่เมาะมาก็ไม่ได้ไปอีกเลยแต่แม่เมาะมาหาเฮาสองเตื้อเสียเปรียบละ เขาต้องไปลุยแม่เมาะพอ นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชาวลำปาง ที่ให้โอกาส วิสาหกิจชุมชนทุ่งศาลา ที่มีสมาชิกอยู่ยี่สิบ ยี่สิบสี่หลังคาเรือนหมู่บ้านนี่นะ ทุกคนเป็นสมาชิกนี่หมดเลย ก็มีงานทำมีรายได้มีอาชีพ แล้วอย่างนึงก็ถามว่าอาชีพที่เขามีรายได้แล้วมีงานทำนั้น ก็ มาจากบ้านท่านนะ ฉะนั้นวันนี้นะครับในส่วนที่ทางนี้ได้อยู่ได้กินดีสุขภาพจิตดีขึ้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนี่ก็คือเอาดินลำปางมาขายเชียงใหม่ อันนี้อู้เล่นๆนะจะถือว่าเป็นการประชุมนะครับนะ วันนี้มาแวะเวียนหากันมาถามข่าวถามข่าวว่าเอาดินลำปาง ดินลำปางที่ประดอกฟางเอามาเชียงใหม่ดีก็นะ วันนี้คงจะตอบแทนนี้ได้เลยบอกว่า ตั้งแต่ขนมานี่ขนเท่าไหร่ก็ ที่ไปบล็อกมันเยอะขนบ่เสี่ยงครับค่ารถลำไหนก็สักหมื่นปลายหมื่นห้า วันแล้วมาสามลำมาสามหมื่นขนมาเท่าไหร่เอามาโม่แล้วก็ใส่กระสอบขายขายยังไงคนเชียงใหม่ก็รู้มาซื้อ ดินลำปางมีราคาเนาะ โลเกือบสิบบาท <laughs> ฉะนั้นวันนี้นะครับโอกาสดีที่บอกว่า ทางทางผมนั้นนะครับก็เป็นนักวิจัยอิสระ วิจัยทั้งชีวิตครับจนไม่มีอะไรเหลือบ้านจะไม่มีเลย ทำเตาเผาขยะไม่มีฟืนก็รื้อบ้านเผา แต่ก็ประสบความสำเร็จวันนี้นะฮะ ฉะนั้นเรื่องปุ๋ยนี้ทำด้วยกระสมังมา ยี่สิบ กว่าปี ทำยังไงจะให้ คำว่าปุ๋ยหรือคำว่าสารบำรุงดินเนี่ย เราจะได้นำเสนอสิ่งที่เราต้องการเสนอคือเรื่องความปลอดภัย กับชีวิตอาหารปลอดภัย สุขภาพจิตดีสุขภาพร่างกายดีแล้วไม่เป็นโรค เพราะผมเสียดายว่าถ้าผมทำก่อนนั้น เมียผมคงไม่ตายเพราะเมียผมเป็นมะเร็งกินผักเป็นพิษ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าต่อไปเราต้องเอาเรื่องนี้เป็นใหญ่สุดท้ายมาก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ เออก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าสิ่งที่คิดนั้นนะ คิดที่เชียงใหม่แต่แต่วัตถุดิบลำปางทำยังไงจะโยกย้ายมาได้ แล้วทำไงมันจะเกิดขึ้นในโครงการเนี้ย เออคิดมาทั้งห้าบริษัท มีบริษัทนาโนโฮมกรีนนาโนโฮมคอมปาว บริษัทมีดีสยามบริษัทแม่ปิงบริษัทดวงดี นะครับ เดินไปไม่เหมาะครั้งแรกนะก่อนจะได้ตัวนี้มาเนี่ยผมก็ขี่จักรยานยนต์นะฮอนด้าเขาไปหาแหล่งแหล่งวัตถุดิบ ก็ทราบข่าวแหล่งวัตถุดิบที่มีมีมะเมาะนะ ถึงยี่สิบปีเนี่ยวันนี้ก็รู้ว่าวิธีที่บอกว่า จะนำสิ่งที่ไม่เหมาะมีนั้นมาทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดินได้อย่างไรก็เจอแล้วครับ ไปเจอโดยบังเอิญเพราะว่าอะไรผมอุตรดิตถ์คนคนไม่ดีนะ ผมไปจังหวัดชัยภูมิผมเลยไปท้าเจ้าพ่อพญาแล เขาศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าหลวงพ่อแน่จริงเนี่ยผมบนหัวหมูร้อยหนึ่ง ให้ผมคิดทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหน่อยดิ เวลาผ่านมาสิบสองปี พรุ่งนี้ผมต้องเดินไปทางไปชัยภูมิไปบนไปแก้บนหัวหมูหนึ่งร้อยหัวครับ เดือดร้อนตลาดชัยภูมิ ผมโอนเงินไปแสนหนึ่ง นะครับเงินที่ขายปุ๋ยได้นะ ซื้อหัวหมูทั้งตลาดชัยภูมิโคราชแล้ว พรุ่งนี้ใส่รถคอนเทนเนอร์มาเลยที่ชัยภูมิ พรุ่งนี้ผมเดินทางมาตีสามวันที่สิบสี่ตอนเช้า หัวหมูร้อยหัวนี้ศาลไม่มีที่วางก็ต้องสร้างโต๊ะวางเต็มหมดเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในในคิดว่าไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดจริงๆเอ่ออย่างวันนี้นะครับผมโยนเรื่องว่ามันเกิดขึ้นยังไงไม่ใช่ชวนท่านมารวยนะไม่ใช่ชวนท่านมาจนจะเล่าให้ฟังในสิ่งที่มันอยู่ในตัวเองนะ เอ่อเพราะวันที่สิบสี่เวลาประมาณเก้าโมงเช้าผมจะปลดปลดล็อก ผมไม่คิดอะไรละ เพราะสำเร็จทุกเรื่อง ตั้งที่หน้าท่านบนเนี้ยมาจากแม่เมาะตอนนั้นเลย อ่านี่ฮะเนี่ยเนี่ยผลิตภัณฑ์จากหลุมขยะแม่เมาะ เขาเรียกว่าดินดำนะที่ผลิตนะ อ่าไม่ใช่ว่าจะเป็นกระสอบข้างๆนะนะ มันเป็นบนโต๊ะนี้ด้วย แล้วอีกข้างๆนึงครับไม่ว่า ในนามที่ทำนั้นเราเราตั้งสติว่า เราจะทำสี่ภาคคือบริษัทจตุรทิศไบโอเทค ผมจดบริษัทไว้นะ และจดสิทธิบัตรในเรื่องของความรู้ไว้ทั้งหมด ผลปรากฏว่าสิ่งที่แม่เมาะมีที่เอามาทำที่เนี่ย มันไปสี่ภาคแล้วครับโดยไม่รู้ตัวไปได้อย่างไร อันดับแรกเอามาภาคเหนือคือเชียงใหม่ทีเนี้ย มีสมาชิกยี่สิบยี่สิบสี่หลังคาเรือน สมาชิกมาเป็นเจ้าของโรงงานร่วมกันหมดเลย โดยอันที่สองก็คือ ปุ๋ยส่วนหนึ่งนะครับไปอีสานไปช่วยคนอีสานนะครับกองอยู่นั่นน่ะ อะไรพอดูเลย เออไปศรีสะเกษครับเต่ามงคลหรือเต่าทอง กระสอบสวยครับอันนี้ไปอาละวาดอยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้วเอาไปใส่ข้าว ข้าวด้วยคุณภาพสูงมาก เลยก็มีสั่งออเดอร์กระสอบมาเต็มเลยกูดังเลยให้ที่นี่ผลิตให้ แล้วต่อไปคงจะย้ายไปอยู่ที่ลำปางหมดแล้วเพราะที่นี่ผลิตไม่ทัน อันที่สามไประยองนะไปภาคตะวันออก ภาคตะวันออกปีแล้วเนี่ยนะก็ทำมังคุดไปส่งญี่ปุ่น ก็ได้ได้ผลเกินคาดครับเยี่ยมเลย คราวนี้ครับไปใต้ครับเมื่อวานเนี้ยไปหาดใหญ่ ไปสุราษฎร์ไปชุมพร ครับจากที่นี่หมดเลยเอารถพ่วงมาใส่ไป อันนี้ก็คือสี่ภาคนี้ก็จบละ แล้วเมื่อวานนี้ครับประมาณสักสี่โมงครึ่ง ตัวแทนของทางประเทศลาว ขับรถมาที่บ้านอีกระดับหนึ่งอันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่า ผมคิดว่าที่นี่ไม่เจ๊งละ นะแล้วผมก็ไม่ทำแล้ว แต่ก็ยังมีพันธสัญญากับแม่เมาะอยู่ ครั้งแรกที่ไปคุยตอนหน้านายกตอนหน้าทุกท่าน เออแม่เมาะเนี่ย นะครับนั่งทับทองคำดำ หรือเพชรดำอะไรต่างๆแล้วแต่ ประชุมคนเฒ่านะทุกที่สรพงษ์รู้ดี อ่ามันก็เกิดเงื่อนขึ้นมามาถึงวันนี้ถามว่า ภาระผมเหลืออีกอย่างหนึ่ง คือทำให้ให้แม่เมาะโต ทำไงให้โตได้ก็คือคนแม่เมาะต้องทำเองไม่ใช่ผมทำแต่วันนี้โชคดีครับคนแม่เมาะ ตั้งใจจะทำมัน ผมคิดว่าความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมละ เอ่อพอที่นี่โตละเอ่อที่นี่ปีนี้เราตั้งเป้าหมายให้ผลิต เพื่อทางธุรกิจนะฮะให้มีเงินใช้อยู่ที่ ประมาณ แปดหมื่น กระสอบ อ่าทีนี้ได้ไปคิดว่าเที่ยวนี้ประมาณสิ้นเดือนคงจะหมื่นหนึ่งละ หรืออีกตั้งเวลาสิบสองเดือนนะ อ่าฉะนั้นแปดหมื่นกระสอบนี่เท่ากับ สองพัน ตัน เอ่อผมสั่งซื้อมายิบซ้ำกับเอ่อฮิวมัสที่เหมาะประมาณ สองพัน ตันเอามาลงที่นี่นะ ฉะนั้น สองหมื่น แปดหมื่น กระสอบนี้รวมแล้ว เอ่อที่นี่จะมีรายได้รวมทั้งหมดประมาณสิบสี่ล้าน เขาบอกเห็นเงินสิบสี่ล้านเมื่อกับถูกหวยวันที่หนึ่งนะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำนี่เขาก็ทำทุกวันนะตื่นมาก็ทำตื่นมาก็ทำแล้วก็คนก็ได้สตังค์ จะเห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือโรงงานมันไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ใจ เออเพราะอะไรเขาไม่มีตังค์มาซื้อจานปั้นปุ๋ยเลย ผมก็อนุเคราะห์เอาเศษเหล็กที่แม่เมาะมาทำวงล้อสายไฟ ไปดูนะ วงล้อสายไฟที่กองอยู่ทางเข้าอะไรเยอะๆละ ผมเอาวงล้อสายไฟเอาแผ่นเหล็กปะใส่เนาะตีขอบมันก็เอามอเตอร์เก่าๆหมุนกันป่ะ เขาก็หมุนได้ครับวันนี้หมุนมาอยู่ตั้งเกือบหมื่นลูกละ ก็ยังไม่เป็นไร แต่ในแม่เมาะจะทำผมก็แนะนำบริษัทให้ว่าถ้าจะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ ก็ซื้อบริษัทนี้นะเพราะว่าเครื่องมือดูแล้วมันมาตรฐานดี ถ้าท่านจะทำนะเพราะว่าท่านคงไม่เอาเศษเหล็กมาทำอะนะ อันนั้นของพิสิทธิ์หรือเปล่าฮะ ตอนนี้ผู้แสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจารย์นั้นถามว่าวันนี้นะครับจะต่างกันลักษณะการทำงานถ้าท่านคิดนะ หนึ่งถ้าจะท่านจะจะเรียนแบบที่นี่ เพราะที่นี่เครื่องไม้เครื่องมือมันทำเองหมดเลย แต่แม่เมาะนี่ผมคิดว่านายกท่านมาด้วยวันนี้ท่านคงสนับสนุนเครื่องมือที่ดี อาจารย์ทำอะไรก็ทำว่าถัดเพราะว่า วัตถุดิบนั้นท่านคงไม่ต้องไปสร้างมาแล้วมันกองอยู่ที่บ้านท่านนั้นละเนาะ อาจารย์นั้นวันนี้มาดูขบวนการว่าเอ้ยมันทำแล้วมันขายได้จริงไหมแล้วมันดีจริงไหม ผมให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะสร้างชาติ โลกสีเขียว เมื่อวานนี้มีคณะมาหาผมเหมือนกันจะให้ปริญญาผม ปริญญามหาวิทยาลัยโลกฮะ ให้ด็อกเตอร์เลย เพราะว่าเขามีสิทธิ์ให้คนที่ทำคุณงานความดีของโลกเรื่องสิ่งแวดล้อม ผมบอกว่าถ้าให้ก็ให้มาเลยผมไม่มีเงินตัดเสื้อคุยนะ <laughs> อาจารย์นั้นเรื่องของความรู้นี้นะครับ มันก็อยู่ทุกตัวทุกท่านที่มาวันนี้ได้ความรู้ทั้งนั้นฉะนั้นเรียนรู้เอา เพราะการเรียนรู้ไม่ต้องไปเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะฮะ เอาเอาเข้ามหาวิทยาลัยชีวิตของเราถูกทำวันนี้มหาวิทยาลัยชีวิตของมา ฉะนั้นทุกอย่างมันโยงกันหมดนะ เอ่อท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมละ วันนี้มาดู คนที่ไม่พร้อมทำงาน นะเอ่อแล้วเอ่อผมอยู่ในจุดไหนทีนี้ผมไม่เกี่ยวข้องที่นี่เลยนะ เอ่อเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ จะมีเงินใช้นะ เพราะอะไรเขาทำเขาได้เขาก็แบ่งให้ผมใช้เนาะ พรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางไปประมาณสักสองอาทิตย์ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวเวียดนาม ถึงเวลาที่จะเดินทางไปเที่ยวละ พอละแต่ถ้าไม่มอต้องการโทรด่วนนะจะจะบินมา ถ้าไม่ต้องการก็แล้วไป จากนั้นวันนี้ผมก็มีตัวแทนคุณอาจารย์นุชนะฮะ อ่าเป็นตัวแทนที่จะสืบสารงานที่ที่นี่ไปช่วยทางแม่เมาะนะฮะ ใช้ให้เป็นประโยชน์นายก คนบุตรผู้หญิงคนอ้าวโชว์ตัวหน่อยอาจารย์นุชคนไหน อ่าคนนี้ตั้งใจเหลือเกินนะฮะอ่าเป็นเกือบสองปีละ
เดี๋ยวไปช่วยกันนะจ๊ะ
เอ่อหาสนามบินลงไม่ได้ขอให้ลงแม่เมาะเลยนะ เพราะที่นี่มันไม่สมมันเล็กโอ้เป็นโรงแรมใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเขาปีห้าสิบสอง วันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากหนังไว้ด้วยนะคนนั้นนะ อ่าสำหรับอ่าอีกงานทั้งหมดนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เอ่อโน้ตฮาวที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นโน้ตฮาวของ ของส่วนที่เราจะไปสนับสนุนกันอันนั้นลงรายละเอียดกันทีหลังนะครับนะ ตอนนี้มันไม่ไม่มีโน้ตฮาวอะไรเลยมันบอก